สวัสดีครับผมก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับสวนทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมขณะนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศทางระยองของเรานะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาชมบอนสีสวยๆเช่นเคยนะครับผมบอนสีในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นบอนสีที่สวยๆแบบข้ามปีเลยนะครับผมก็ Merry Christmas นะครับผมพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโอเคครับผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาแบ่งปันในวันนี้นะครับผมเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ชอบเปิดตู้อบบอนสีบ่อยนะครับผมก็เลยทำให้บอนสีที่เป็นตัวเทพตัวแลนะครับผมที่เขากัดสีสวยๆมานะครับทำให้บอนสีเหล่านั้นนะครับผมเขาไม่กัดสีนะครับผมผมก็เลยเลือกเวลาที่จะเปิดตู้อบนะครับผมในช่วงเวลาเย็นนะครับผมช่วงเช้าๆนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับผมที่ชอบชมบอนสีในช่วงเช้าๆหรือว่าตื่นมาสักประมาณสามโมงเช้าถึงว่าสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่สมควรที่จะเปิดตู้อบนะครับผมว่าอากาศในช่วงนั้นร้อนมากนะครับผมอาจจะทำให้บอนสีของเราน็อกอากาศได้แล้วก็ทำให้ บอนสีใบที่เขากำลังจะป้ายสีนะครับผมทำให้เขาช็อตได้นะครับผมก็คือช็อตก็คือว่าเขาหยุดป้ายนั่นเองนะครับผมก็เลยอยากมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับผมบางท่านนะครับผมที่มีกระโจมอบนะครับผมหรือว่านำบอนสีใส่กระโจมอบถามว่าเปิดชมได้ไหมนะครับผมผมก็แนะนำว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์เปิดได้ครั้งหนึ่งนะครับผมหรือว่าเราชมอยู่ข้างนอกก็ได้เนาะถ้าเป็นกระโจมนะครับผมอาจจะเป็นพลาสติกที่แบบว่ามองทะลุแบบใสๆได้นะครับผมมองทะลุได้นะครับผมแล้วก็สามารถชมนอก พลาสติกก็ได้นะครับผมไม่ต้องมาเปิดให้บอนสีของเรานะครับผมน็อกอากาศนะครับก็ถือว่า เป็นวิธีอีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ทำให้บอนสีของเราป้ายสวยๆนะครับผมจากหลายๆท่านที่บอกว่าได้บอนสีไปแล้วแล้วทำไม ในสวนที่สวนใหญ่เขาป้ายแล้วเวลาที่เรานำมาเลี้ยงเองเขาไม่ป้ายนะครับผมบางท่านอาจจะตกใจนะครับผมก็แปลว่าเขามีอากาศที่ไม่สม่ำเสมอนะครับผมก็คือเขามีอากาศที่แบบเขาปรับเปลี่ยนบ่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมอากาศต้องนิ่งนะครับผมบอนสีถึงจะป้ายสวยนะครับโอเคครับผมในวันนี้นะครับผมก็พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาแบ่งปันบอนสีเช่นเคยนะครับผมเรามาชมกันนะครับว่าผมมีบอนสีอะไรบ้างนะครับผมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับผมไปชมต้นแรกกันเลยนะครับผมในราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับผมไปชมกันเลยครับต้นแรกก็จะเป็นหนุมานประสานกายนะครับผมใครชอบโทนสีชมพูหรือว่าใครชอบสายหวานนะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นหนุมานประสานกายนะครับนี่นะครับ ต้นถัดไปนะครับผมก็จะเป็นสาวนครชัยศรีนะครับผมต้นนี้นะครับผมก็จะมีป้ายประมาณนี้นะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสาวนครชัยศรีนะครับน้องป้ายประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นศิลานักปราชญ์นะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับศิลานักปราชญ์นะครับแล้วก็ไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับผมต้นนี้ก็จะเป็นศิลานักปราชญ์เหมือนกันนะครับต้นนี้แบ่งปันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีเมืองเกาะเกร็ดครับผมเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับผมด่างสวยๆเลยนะครับผมด่างเหลืองด่างขาวนะครับผมด่างฮาบฮาบครับผมต้นนี้แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแบบนี้น้องโตง่ายนะครับโตไวนะครับเลี้ยงนอกตู้ก็ได้ในตู้ก็ได้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทครับ ไปชมต้นถัดไปนะครับผม นี่นะครับอัปเดตให้พี่สาวสุดสวยหน่อยนะครับผมที่จองไว้เนาะนะครับนี่เป็นหลวงตาเมืองนะครับแล้วก็มีโวเคโนนะครับผมที่จองไว้นะครับแล้วก็มีนี่นะครับพระธาตุพนมนะครับผมที่จองไว้นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอัปเดตนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับนี่นะครับผมหน้าสวยๆหน้า original นะครับ แล้วก็มีต้นอีกต้นหนึ่งนะครับผมโวเคโนนะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมโวเคโนต้นนี้นะครับนี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมหลอดใหม่น้องมาก็สวยนะครับผมสวยงามมากครับนี่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเรามาชมบอนสีทางนี้กันนะครับมีแบ่งปันเหมือนกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นศิลานักปราชญ์นะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับผมเป็นไม้แยกเขี้ยวนะครับ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งนะครับผมศิลานักปราชญ์เหมือนกันนะครับ เป็นไม้แยกเขี้ยวเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีนี่นะครับผม ศิลาหุ้มทองนะครับผมต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่นะครับทับหนึ่งครับ ทับสองครับผมศิลาหุ้มทองเหมือนกันครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทับสามต้นสวยๆเลยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับนี่นะครับด่างประมาณนี้เนาะนะครับผมสวยๆเลยครับ แล้วก็มีพรหมพิมานนะครับผมพรหมพิมานนี่นะครับผมพรหมพิมานต้นนี้แบ่งปันอยู่นะครับผมที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่คือต้นพี่เขานะครับผมด่างประมาณนี้นะครับเดี๋ยวน้องก็จะด่างนะครับ โอ้โหช่วงนี้ <laughs> ผมมาค่ำนะครับผมก็เลยต้องเปิดแฟลชนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบยุงออกมาจากป่าเยอะมากนะครับผม ส่วนในนี้ก็จะเป็น pot นะครับผมอยู่ใน pot เนาะบอนสีที่ผ่าทำจำนวนไว้นี่ก็เป็นรักเอยนะครับผมนี่นะครับน้องก็เริ่ม แทงหน่อออกมาแล้วนะครับผมถ้ายังไงผมก็จะนำมาแบ่งปันเปิดให้จองกันเนาะนะครับผม โอเคครับ มาชมต้นถัดไปครับผมต้นนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวนะครับผมต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับทับหนึ่งนะครับแล้วก็มีทับสองครับผมพรเจ้าสัวเหมือนกันครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมลายวากิวนะครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับ มาไวไปไวนะครับผม รู้สึกว่าจะ แบบยุงเยอะมากนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้ก็ Merry Christmas ขอให้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมที่เตรียมตัวไปฉลองนะครับผมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมก็ขอให้ปาร์ตี้อย่างมีความสุขนะครับและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านร่ำรวยนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ